ก็ไปจุ่มคนหนึ่งว่ะ
แต่มันมีปืนบนรถปะ
มึงไหวปะไอ้โง่
เพื่อนอยู่นี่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 กูเจอเพื่อนแล้ว
หนีเป็นหมาดิควาย
มึงต้องย้ายแล้วตรงนั้นอ่ะ
ฟากูฟากู
หนีเป็นหมาดิหนู
ไปเจอเพื่อนละ
ไม่มีใครอยู่
เรื่องตำรวจ
ไปได้เลยพี่ไปเลย
ตำรวจมานะบล็อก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 เหินหน่อยบล็อกเหินหน่อย
บล็อกเหินหน่อยบล็อกเหินหน่อย
บล็อกบล็อก
เอาผ่านเอาผ่านบล็อกเอาผ่านบล็อกเออเอาผ่านบล็อกสวย
ไอ้ตึกที่มึงอยู่กัน
จริงๆมันไม่จำเป็นต้องขึ้นหมดก็ได้เอาแบบบล็อกทางขึ้นก็ได้
พี่โทษ
พอสองคันนะ
ยางแตกยางตำรวจยางแตก
ตอนมันเคอร์ฟิวอ่ะ
มีเคอร์ฟิวไม่ได้ครับที่แลเราอ่ะ
เคอร์ฟิวไม่ได้ที่เราอ่ะ
ตลอดเราเขียนขึ้นไปพี่ตลอดเราเขียนขึ้นไป
มันเอาหอบัมนะพี่
ตอมาตอมา
แตกยาง
เจาะยางเลยเจาะยางเลยพี่เอาผ่านแม่งบอกแบบแม่ไปไหน
เหินก็พอแล้ว
ตอนนี้มันได้แค่ฮอเล่นอย่างเดียว
นี่มาเหินนี้ตามกูด้วยมาเหินนี้
ขึ้นหลังคามาได้ปะมันเอาเซตใหญ่มาปะ
ใหญ่มานะ
ไม่มาดูอยู่
ไปพี่ก็แบบพยายามมาบล็อก
เฮ้ยเขาชวนพี่แฟง
มาบล็อกใหม่เรื่อยๆ
เอาดิเอาดิ
ไม่เป็นไรอย่าไปสนใจไม่เป็นไรแค่
เขาลง
ล้อยิงล้อไว้ยิงล้อยิงล้อยิงล้อ
มาบล็อกมาบล็อกมาบล็อกเรื่อยๆไม่บล็อกใหม่เลยบล็อกใหม่เลยให้เขาเคลียร์ไปแล้วเราก็บล็อกใหม่
ไปขึ้นหรอก โอ้มันขึ้นอีกตึกหนึ่งเห็นปะฮอระวังนะเว้ยอย่ายิงตึกนั้นนะเว้ย โดนจับได้นะ
แฟงลองหลัง
มาคิดกูหน่อยเดี๋ยว
ฟังให้แฟงหน่อยข้างบนอ่ะ
เตอร์มาหน่อยเตอร์
ตายแตกลงไปซ่อมอ่ะ
คนเป็นไง
ไม่ตลอด
โอ้โหตำรวจโคตรแรงเลย ตำรวจ
เหมือน
ไปพี่ตำรวจ
จะขึ้นมาคันนึงอ่ะไม่ขึ้นหรอ
เอ้ยเขาจะจอด
ตกน้ำอ่ะ
เพื่อนตกน้ำเพื่อนตกน้ำ
หมอมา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 
ไม่ก็เดี๋ยว
น้ำแรงปะ
ตกน้ำแดง
หมอมาหมอมาหมอมา
ไปเผาเลยไปเผาพี่เผาเลย
กำลังไปกำลังไป
โอ้ยเฮียอีกตึกนึงตำรวจยิงกูแล้วนะ ตำรวจเยอะมาก ไหวอยู่ไหวอยู่ไม่เป็นไร นั่นไม่ต้องยิงตำรวจหรอกแค่บล็อกได้เป็นตำรวจเป็นจับไม่ได้ ตำรวจจับไว้ตรงนั้น
หมอบระเบิดไปเลย
ข้างหลังแฟง
เขาลูกซองได้เลยเหรอ
ไปแล้ว
ยิงตกนะ ไม่ใช่เคอร์ฟิวนะ
ได้ออกมาออกมาไม่ใช่
ออกมา
เคอร์ฟิว
พี่ไปพารถที่แลนด์เราได้พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเหินมาให้มันเหินมาออกมาไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหนีได้ไม่เป็นไร
ผมมีอะไรจะบอกว่ะ เราโฟกัสอันนี้มากเกินไปเปล่าวะ ถ้าสมมุติมันมาจริงๆอ่ะ
การเกินไปเราออกจากวงแดงมาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลัวตัวรอดได้
โอ้แดงมาอยู่ในแลนด์มาอยู่ในแลนด์
เซตดีกว่ามึงเซตดีกว่าอยู่ในแลนด์ไปเลย
อยู่ในนอกวงเนี่ย
ใครพังพาวเลยไม่ต้องซ่อม
ใครโดนจับเพื่อนเราอ่ะใครอ่ะ
โดนจับวะไม่เอา
โดนแล้ว
พี่ผมแบกของไปผมแบกของเองของเอง
เฮ้ยงั้นเราไปให้หมดเลยทั้งนั้นอ่ะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันถ้าติดคุกไปด้วยกันนะ
เดี๋ยวพารถแป๊บนึง
เราเพื่อนออกเลยไหมพี่หรือยัง
เพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวไปพร้อมกัน
โอเคโอเคพี่
โดนจับกี่คน
แล้วคนเดียวปะ
ไอพี่แฟงหอหลังนะ ไม่ใช่นะอันนี้ black card นะอันนี้ black card นะที่รถผ่านไปเยอะๆ
โอ้ใครจะโดนตำรวจจับมาเล่นเหลี่ยมเยอะๆมันโง่เว้ย
ลงลง
ตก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 เอาไว้เอาไว้
ปล่อยให้มันจับ
ตกลงบนอีกที่หายแล้ว
หายแล้วไอ้เหี้ย ผมตกลงล่างนะผมตกลงล่างนะ นี่
ไปคันนึงนะฮอระเบิดไปคันนึง
ฮอระเบิดฮอระเบิด
ใครขับประมูลอ่ะ
กูเองกูไปเอาเองไงตามมา
แบงค์พี่แบงค์กูไม่ได้ขับละ
ยาวยิงหน่อยไอ้ปืนไกลอะ
เอาในแลนเราเล่นได้นะเว้ยเอาไปก่อนพอแล้วพอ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 
อย่าเล่นเดี๋ยวช่วยกันกูก่อน
หลบดีหลบดีหลบกูหน่อย เห็นป่ะตำรวจอยู่ข้างบนคน
พี่ตลออยู่ข้างบนน่ะยิงหน่อย
จะบังลายเพื่อนจะบังลายเพื่อน
ปีนี่
แค่ใครติดอ่ะแค่ขาวอ่ะ
ผม
มึงลงมาพารถเลยน้องลงมาพารถ จะเสียเวลา ขึ้นพาวเลยขึ้น
ไปใครจะพาเลย
ตกเข้าแรงกูยางแตก
เข้ามาเข้ามาเข้ามาบล็อกไว้บล็อกไว้ดิ
ตรงตู้เก่าพี่แฟงไปตรงตู้เก่าไปตรงตู้เก่า ตู้ที่เคยเก็บของอ่ะ
มึงแหวกทางให้เพื่อนหน่อย
ตำรวจอะไฟได้ตรงเนี้ย
จริงๆพี่แบงค์เข้าไปศพเดียวเองนะ
ไม่ไฟไม่ไฟไม่ไฟ
คืนศพไปเลย
บางไว้บางทางบางทาง
ไม่ไฟนะมึงไม่ไฟไม่ลง
ไม่ไฟกับตำรวจนะบางทาง
คืนศพไหมถ้าไม่ไหวคืนศพนะเว้ยไม่ต้องเป็น
ไม่ไหวบอกไม่ไหวบอกมันจับไม่ได้อยู่แล้วจับได้อยู่แล้วไม่ไหวบอกอย่า
เฮ้ยผมไม่ทำอะไรตำรวจ
ไม่เข้าข้างในไปซ่อมไปแฟง
ตำรวจบนหลังคามึงเห็นป่ะมึงยิงดิ
เข้าข้างในไปซ่อมเลย ใครถอยมาบังดิ
ตำรวจอยู่บนหลังคา
ล่วงอีกตำรวจล่วงอีกตำรวจ
ตำรวจตกเยอะมากพี่ตำรวจ
ผมล่วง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 นะผมล่วง
แฟงซ่อมได้เลยพี่
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มึงช่วยปั่นดิมึงช่วยปั่นดิ มึงช่วยปั่นดิ
ยิงไหมครับโหลยิงไหมครับไปแล้วครับ
เปลืองนาโนชิบหายเลยแบบนี้
พี่ผมตกก่อนนะ
ออกไหมล่ะออก
รอเต็มแรงแล้วนะ
คุณนะ เวลาอะไรอ่ะ
เข้าต่อกูเข้าต่อกูไม่สนกูเข้าต่อ
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอยู่ได้
ลืมให้พี่ลืมให้แล้ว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  เฟอร์รี่ใครวะ
ตำรวจเข้าไป
ตำรวจ
ตำรวจภาคพื้นตำรวจภาคพื้น3 คน
เลยเยอะเลยเยอะเลยตำรวจภาคพื้นเยอะเลย
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงอยู่ตำรวจอ่ะ
ไปเยี่ยวกันสิเพื่อน
ตายเพื่อนตาย
กูเห็นแล้วสีแดงเหยียบ
ข้างหน่อยดีเพื่อน
ตกการเพื่อนเพื่อนตายเห็นเปล่า
ถ้าเพื่อนตายเยอะกูปล่อยตกแล้วนะถ้าเพื่อนตายเยอะ
โดนยิงนะโดนยิงนะตกนะตกรถนะตกรถ
กูตกนะ ตกกูตกกูตก
ข้ามศพเพื่อนกันดิวะ นาโนผมแตกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปอ่ะไอ้ที่ตำรวจออกมายิงผมเฉยอะ
ใจเย็น ใจเย็นเพื่อนโฟกัสหน่อย อันนี้เดี๋ยวมึงค่อยลั่น อันนี้เดี๋ยวค่อยลั่น อันนี้เดี๋ยวค่อยลั่นเอ้ย
มึงก็ไปด่า
ตำรวจไม่ต้องลั่น
ใจเย็นเพื่อน
ไม่ต้องลั่นดิ
ไม่เอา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 
ใจเย็นๆคุมสติกันหน่อยดิ หลุดอะไรขนาดนั้นอ่ะฮะ
ไอจี เอ้ย จี ดีๆหน่อยน้องหน่วยงาน
ตกรถนะโดนยิงนะพี่
ออกไปแล้วครับไอ้ไปออกไปแล้ว รถขับนะ
ชนรถผมมาแล้ว
เหตุตกปะไม่ใครเหตุตกปะ
เทผมได้นะเทผมได้เทผมได้
ป้าขึ้นรถป้า
ประมูลมีใครประมูลนะ
ป้า
หลังแลนด์น่ะโล่งเลยนะเว้ยตำรวจไม่มีเลยนะเว้ย
รถป้านี่ไหม
ได้ยินกดยิงเนี่ยเฮียแกหน่อย
แต่ว่าหลังแลนนะผมรอชนตำรวจให้
หลังอะไรแล้ว
หลังแลนมีบาวเลอร์ตำรวจเหมือนกันเลย
สวยเก่ง
ดูโต๊ะใหม่ก่อนเลยเนี่ยบอกมีรถเทศเลยฮัลโหล
เปิดยิง
ฮัลโหลหลังแดงมีรถไหม
ผมมาพี่แป๊บผมเอง
มีผมอะแท็กอะ
อันนั้นแท็กเหมือนกัน
เกมไหนเกมมาตรงหลังมา
หลังแลนหลังแลนหลังแลน
ตรงตู้เก่าได้ปะ
นี่ไง
ถอนไหม
ใจเย็นใจเย็น
เอาศพออกจากแลนแล้วเราบอกเขาว่าพอเลย ได้ไหมพี่ ผมว่ามันนานเกินไปแล้วว่าไม่จำเป็นว่ะพี่
ตำรวจได้ยิงกับพี่ไม่ได้นะ
อันนี้ยิงให้พี่
เขาวิ่งมาตามหลังให้อยู่
แต่เคอร์ฟิวในแลนด์ได้ด้วยเหรอ
ได้เฮ้ยมึงใครรถว่างมึงลงวนไปรับเพื่อนกันดิข้างในอ่ะแล้วมึงก็บอกว่าเอาเพื่อนออก
ออกมา
ฮัลโหลพี่
วนไปรับ
ผมว่าเราโฟกัสอันนี้เกินไปแล้วว่ะออกจากเคอร์ฟิวดิออกจากเคอร์ฟิวดินี่ทุกคน
ล็อกประตูทำไม
ผมโดนได้ยิงพี่
พี่ไม่ได้ล็อก
ทุกคนไปเซตอันนี้ดีกว่าไอเขาวงกตอ่ะ
แยกนะแยกนะแยกนะตำรวจมันชุบแล้ว
ออกมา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 
ออกไปให้หมดออกไปให้หมดออกจากแลนด์ให้หมด
ออกไม่ต้องออกไม่ต้องออกปล่อยเลยไม่ได้
พี่แบงค์
ดี
พี่แบงค์พี่ฟังผมพี่ฟังผมพี่ฟังผม
ไปเขาวงกตไปที่เรียกมาไป
แล้วเดี๋ยวไปซ่อมวงกด
แลนโล่งแล้วใครเอาพาไว้เบิกรถมาเนี่ย
ไอ้ตัวหลุดมันอยู่ไหน
มันเอาไปแล้วมั้งพี่
เออไปดักพาวไหมอ่ะพาวใกล้ๆไอ้ตรง
ชุบไปแล้วใช่ปะ
ตึกลุงอ่ะ
อ๋อชุบแล้วงั้น
หมอไปตึกลุงหมอไปตึกลุงหมอไปตึกลุงอ่ะ
ตึก
ตึกลุง
มึงไฟเบนไหมเบนบอกให้ไปตึกเขาวงกตไม่ใช่หรอ
เขากดก่อนไหมเหรอพี่
เออมึงรีบของมึงทำของมึงเซ็ตของ
พารถก่อนนี้ใครที่รถพัง
เมื่อกี้ไม่จำเป็นว่ะ
ไหวตำรวจชนกูตายเลย
ไปมันก็ไม่เออพี่ตอนเนี้ยมันมีแค่เคสเราอะตอนเนี้ย
ใช่มันเขายังเพิ่งไปเอง
ไปดูดิเผื่อเพื่อนมันมาหาตัวหลุดเอาแค่ประมูลนะ
เท่ากับเราโดนสองทางไงพี่เรายื้อไปไม่มีประโยชน์เลย
อันเอาไปรถประมูลก็ได้พี่ถ้าไปอ่ะ
ไอ้กลุ่มใหญ่กลับมาที่เดิมไหมกลับมาตรงวงกต
ติดคุกปะพี่ติดคุกไหม
ไม่มีใครติดคุกไม่มีใครติดคุก
กลุ่มใหญ่รีบมาวงกดฮัลโหล
เลยพี่
มาแล้วแล้วมาแล้วนะมาแล้วนะฮัลโหล
ตกที่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แรงหมดเลยมาแล้วหมดเลย
อยู่หน้าแลนหน้าแลนหน้าแลนกูวิ่งไปหน้าแลน
ไปช่วยไปช่วย
กลับ
มาเลยมาเลยทุกอย่างมาหน้าแล้ว
ใจเย็น
เมื่อกี้
ฮัลโหลวงกดรีบมา
ไปเพื่อน
กูตกในแลนนะเดี๋ยวกูวิ่งรอให้
ตอนนี้กูไม่ไหวแล้วมันเยอะมาก
ไปพี่
ไปกำลังไป
กลับแลนให้หมดเลยกลับแลนให้หมด
เอ้ยเพื่อนเพื่อนล้มในแลนนะ
ถึงแล้วกูใหญ่มาแล้วกูใหญ่มาแล้วไม่เป็นไร
มาหน้าแลนเยอะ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 
ไม่ได้โหลมันจะลงมาซ้ำกูในแลนด์วนทุกคนเลยเด็กูในเด็มันจะลงมาซ้ำกูเนี่ย
ยิงแก้ไปก่อนยิงแก้ไปก่อนเบอร์นาโนก่อนเบอร์นาโนก่อน
กูหน่อยกลางแลนด์อ่ะ
เพื่อนตายเพื่อนตาย
นาโนดิช่วยเบอร์นาโน
เบอร์นาโนไป
เนี่ยเพื่อนโดนนะเว้ยมึงเล่นตรงนี้เยอะไปนะเว้ยเพื่อน
เข้าไปกลางหน่อยเพื่อนโดน
เฮ้ยกูโดนตรงหน้าแลน
มึงโฟกัสตรงนี้เยอะไปเพื่อน
ตาย
หน้าแลนเยอะไป
ตกรถนะ
ล้ม
ใจเย็นใจเย็นใจ
มันดึงขึ้นกลับ
มึงอย่าชนเพื่อนกันเองดิดูเพื่อนหน่อย
ร้อนแล้วร้อน
แก้กูหน่อยแบกข้างหลัง
นาโนไป
เบิร์นไปน้องเบิร์นไปชิว
ไปเบิร์นไปเบิร์นไปก่อนเบิร์นไปก่อนเบิร์นไปก่อน
ปืนคุมไฟมันอยู่วงนอกแลนนะ
กันให้อยู่กันให้อยู่เข้าไปวิ่ง
ๆกูพยายามอยู่บนรถเยอะๆนะเว้ยอยู่บนรถเยอะๆ
มันจะไป EP
MP กลางแลนยิงมันดิ
เดี๋ยวจะไป EP หัวเขียวไป EP
อะไรเปล่า
คุยกันหน่อยดิเพื่อนไฟหายไปไหนหมด
โดนยิงนะโดนนะ
เนี่ยผมวิ่งอยู่ยิงอยู่
เซตสองเซตสองมึงเซตกูมึงให้ได้มึงเซตกู
ตกนะผมตกนะมันไป
เฮ้ยพี่เห็นป่ะเห็นป่ะมันใส่นาโนวิ่งแทงมากินน้ำยาวิ่งรอ
ล้ม
เซตหนึ่งลงดิ
ฮัลโหลเซตหนึ่งมึงลงหมดเลยเล่นใต้หลังคาแลน
ยิงง่ายไปยิงไม่ยิงง่ายแก้พี่แก้แล้ว
มึงต้องเบิร์นนาโนก่อนว่ะแป๊บนึงใจเย็น
กล้าจอดนิ่งกล้า
วิ่งอยู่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 
โดนซ้ำอยู่นะ
ไปสองนัดแล้วไอ้เกม
เพื่อนไปเนี่ยเห็นเปล่ามึงอย่าติดเล่นเห็นเพื่อนไหม
กูเพื่อนหน่อยได้ไหม
ปักในแลนด์หมดแล้วพี่ต้องเอาเพื่อนออกมาเล่นข้างนอก
มันปังในแลนหมด
เล่นในแลนด์เชื่อกูเล่นในแลนด์เชื่อกูเล่นในแลนด์
ไม่แต่ดึงออกมาฝั่งหน้าเลนนึกออกไหม
ฝั่งหน้าแลนด์พี่ฝั่งหน้าแลนด์ตรงธงแล้วตรงธงแล้ว
เฮ้ยมึงอย่าตะโกนในวะทำไม
อย่าตะโกนในวอลเพื่อนใจเย็น
โดนยิงนะโดนยิงนะปืนยิงผมนะ
ไปช่วยหน่อยดิหน้าข้างหน้าผมไม่เล่นเลยนะปืนไฟหายไปไหนหมดวะ คนอ่ะหายไปไหนหมดวะ
ไล่อยู่ไล่อยู่
เพื่อนหน่อย
ผมโดนนะผมโดนนะ
ไอ้สองต้องลงว่ะต้องลงกู้เพื่อนว่ะนาโนแม่งเยอะเกินว่ะไอ้เหี้ย
ไปข้างนอกไม่ต้อง
ที่หลุดอยู่นอกแลนเนี่ยวิ่งเข้าไปในไฟเลย
อยู่นอกแลนด์วิ่งมาเล่นในไฟ
ไอ้สองลงกู้เพื่อนหน่อย
เอาปืนเยอะๆปืนเยอะๆเพื่อน
ไปในแลนเลยผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะ
แลนเรารู้ที่สุดน้องชาย
ใจเย็นๆค่อยๆแก้ค่อยๆกู้ เพื่อนโดนเอาออกทางไหนเพื่อนเอาออกทางไหน
มึงช่วยกูเพื่อนหน่อยปืนไฟ
มันอุ้มขาเท้าไว้มันขาเท้าในแลน
บอบอกเพื่อนรีบอ
สองค่อยๆกู้เพื่อนค่อยๆกู้เพื่อนใจเย็น
วิ่งเล่นได้
ตัวอยู่กับหนูตัวนะ
ดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย มึงพยายามหาศพออกดิ
ไอ้เบนอยู่แล้วเลยปะ
มา
กู้เพื่อนนะเพื่อนเจอปะ
เดี๋ยวพี่เจ
ไปกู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 ไป
เพื่อนอีกกูเพื่อนอีกเดี๋ยว
เอาเพื่อนที่ไหนขอจี้หน่อยดิ
พยายามขึ้นรถเลยดิปืนไฟอ่ะ ตามมาตามมาตามมา
หลังปืน
อย่าแยกนะอย่าแยกนะ
อยู่บนรถอยู่ปะปืนอ่ะ
ให้กูแต้มแต้มให้กูแต้ม แต้มเอาเพื่อนมาแต้ม
ตามสี่แยกหน่อย
มึงทำตู้ดิทำตู้ดิดอมดอมดอม
ไม่มีรถไหวนะ อย่างเดียว
มึงบ่อยเพื่อนเข้าวอร์ดิ
ไปดิ
มีใครไปหม่งเพื่อนยัง
ยัง
มึงบ่อยเพื่อนเข้าวอร์ดิกูได้มันหลายศพอยู่3-4 ศพอยู่
มันซ้ำกลางแลนอยู่ กูไม่ได้
เล่นไปเล่นไป
เอาตีมา เข้ามา
นั่นเราจะหมด
ก็ไปจุ่มคนหนึ่งว่ะ
แต่มันมีปืนบนรถปะ
มึงไหวปะไอ้โง่
เพื่อนอยู่นี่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 กูเจอเพื่อนแล้ว
หนีเป็นหมาดิควาย
งั้นมึงต้องย้ายแล้วตรงนั้นอ่ะ
ฟากูฟากู
หนีเป็นหมาดิหนู
ไปเจอเพื่อนละ
กลับกลางไฟกลับกลางไฟกลับกลางไฟ
ไอ้เฮ้ยเราเจอพวกแม่งด้วย
กลางไฟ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 
ที่เหลือถอนเลยก็ได้
พี่พาผมไปเบิกรถนะ ถอนได้ปะไปถอนได้ถอนก่อนนะ
ถอนได้ปะ
มันนาโนเยอะว่ะพี่
เยอะมันเราไม่ได้เตรียมนาโนมาไอ้เหี้ยมันมีเงินประมูล900 ล้านอ่ะมันคิดว่ามันนาโนเยอะไปละ เบิกได้มาหรือว่าตะพาว